ไปกันเลยค่ะ เราจะเริ่มทำการแกะกล่องนะคะ เดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าทำการแกะกล่อง
ไอ้จำเองไอ้
ระวังโดนมีดนะคะลูก อ่า
ไม่ออกอ่ะ
ดึงดึง ดึงได้ไหม ไหวไหมคะ ชึบชึบชึบหุยเป็นยังไง เป็นยังไง สีอะไรเนี่ย
มันแอบอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
มันแอบอดีตอ่ะ
อันนี้คือสีเหลืองเหรอ ไป
สีเหลือง
อ่ะ เอาโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดดูนะคะ อันนี้แม่สั่งมาไซส์ขนาดสามเมตร ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้ม โห ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊านะทำการจัดการขยับสระน้ำค่ะฮูอลิสช่วยทำด้วย อ่า ช่วยกันกางออกใช่ไหม อันนี้คืออะไร อันนี้คือที่ใส่ลมค่ะ ที่ใส่ลม อ่า
แอบอ่ะมัน
อ่ะ เดี๋ยวเราขยับขยับออกมาทางนี้หน่อยค่ะ ขยับมาทางนี้หน่อยค่ะ